สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม วันนี้จะปามาผ่อมะนาวนะครับเนาะ โอ้ มีหลายรุ่นครับ รุ่นนี้ก็ประมาณหัวแม่มือนะครับผม โอ้ อันนี้ก็ประมาณไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 นะครับผม นี่มีหลายรุ่นครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ อันนี้ก็แก่นน้อยอยู่ครับผม มีหลายรุ่นนะครับเนาะ อันตี้น้อยก็มีครับนี่ อันนี้ก่ำลังหมวก หัวกับไฟ ไม้ขีดไฟนะครับเนาะ อันตี้ดอกก็ก่ำลังมีครับ โอ้ อันนี้ก็หลายรุ่นครับ บนมาครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม นี่ครับ 22 มีนา 66 เออ 67 นะครับเนาะ 22 มีนา 67 นี่ มีหลายรุ่นครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ โอ้ นี่ครับนี่ ตึมได้ซื้อกิ๋นครับ มะนาวนี่ นี่ครับนี่ โอ้ มีหลายรุ่นนะครับ ปึ๊บ อันนี้มันสองนี่ครับ ลำรถ ลำรถครับ โอ้ โต นี่แหมแก่นครับนี่ แก่นบ่เล่มเล่นดอกไข่เบอร์ 0 สองแก่นทับกั๋นครับ โอ้ นี่แหมแก่นนี่ครับนี่ ปัดโต ปัดโต มันจะน้อยๆ นะครับ หนักนะครับนี่ นี่แหมเน้อ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม นี่ อันนี้ก็มีสองรุ่นติดกั๋นครับเนี่ย โอ้ อันนี้ก็หน่วย บนนี่ก็หนักนะพ่อแม่พี่น้องครับ นี่แก่นน้อย แก่นน้อยเต้าหัวไม้ขีดไฟครับ อันนี้ก็แก่นเต้าไข่ไก่เบอร์ 0 ครับ บนไปแหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่หนักขนาดครับผม มีหลายรุ่นหลายอันนะครับเนอะ กิ๋นตลอดปี๋ครับ ผมมีสูตรเด็ดนะครับเนาะ นี่ อันนี้ก็เต้าบะผางนี่ อันนี้ก็เต้ามะยม โอ้ อันนี้หล่นนะครับเนี่ย แก่นมาเล่มเล่นครับ หล่นนี่ หล่นครับผม นี่ โอ้ ครับ มีกิ๋นสุดปี๋แล้วครับเนาะ เฮาต้องดูแลมัน แล้วมันก็จะดูแลเฮานะครับ มะนาวนะครับเนอะ นี่ นี่ โอเคครับผม โอ้โห เหมาะขนาด มีหลายรุ่นหลายอันขนาดครับ กิ๋นตลอดปี๋ครับผม รุ่นนี้ใหญ่ รุ่นนี้หั้นสลับกั๋นไปตลอดครับ มีกิ๋นตลอดปี๋ครับผม บ่เกยได้ซื้อมะนาวเลยนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ นะ แก่นใหญ่ปอกั๋น แก่นนี้ก็ใหญ่ขนาดนี้นะครับ โอเคครับผม วันนี้เอาผลงานของก๋านผสมสูตรน้ำหมักสูตรพิเศษนะครับ ใส่มะนาว มะนาวหน่วยสุดปี๋ หน่วยรุ่นต่อรุ่น รุ่นต่อรุ่นนะครับผม บ่มีขาดช่วงครับผม สามารถกิ๋นตลอดปี๋นะครับผม สบายๆ ครับ ฤดูตี้มะนาวแปงเฮาก็มีกิ๋น ตี้มะนาวถูกเฮาก็มีกิ๋นนะครับผม ครับผม โอเคครับผม วันนี้เสนอคลิปสั้นๆ นะครับผม สวัสดีครับ